สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พึ่งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้พึ่งจะพาลูกค้ามาชมรถโตโยต้ายาริสคันนี้นะคะ เครื่อง 1.2G นะคะ เป็น 5 ประตูยาริสคันนี้นะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 18 นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หารถใช้งานนะคะ หรือรถ 5 ประตูสวยๆอย่างนี้นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพึ่งและปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟเรียวชามนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สีเดิมโรงงานกระจังหน้าเดิมโรงงานนะคะ นี่ มาพร้อมกับ แม็ก เดิมจากโรงงานนะคะ ยางใหม่นะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ โลโก้เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า ท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ทักมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ตัวนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ นี่ สวยๆเลยจอให้อย่างนี้นะคะ ลูกค้ารถเราภายในใหม่มากนะคะ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ อย่างนี้เลย คันไหนที่อยากได้5ประตู เก๋ๆใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ลองดูได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ